ครับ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 น้องนิว
งัดนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เดินมาที่ตำหนักของอาจารย์สงัดนะครับเพื่อจะมาสอบถามเลขนิมิตฝันของอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อืม
นะครับ หลังจากที่เลขออกวันนั้นทำพิธีไปนะครับ ก็ได้พูดกันไว้ว่าวันนั้นเนาะหลังจากที่ทำพิธีมีมีลูกศิษย์ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องจ้ะ
ลูกศิษย์ก็คือมาแอบกินเครื่องบวงสรวงใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่แอบกินหรอกประมาณอาจารย์ไม่รู้ตอนนั้นเข้ามาก็เลยอาจารย์มัวไปโรงพยาบาล
ครับ
เข้ามาเห็นของไหว้ยังวางอยู่แล้วคิดว่าเราไม่ห้ามแล้วก็เราหยิบไปกินเอากล้วยเอาเงาะอะไรนี่ไป
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้น
ก็คือแต่แต่เดิมทีเนี่ยปกติเข้าบวงสรวงหรือว่าเขาทำพิธีเสร็จแล้วก็คือจะลาลงก็รับประทานได้เลย
ถูกต้องจ้ะแต่เมื่อกี้ปู่เขาบอกว่าขอสามวัน
ครับ
เวลาไหว้เสร็จก็ขอไว้สามวันเด้อแต่อยากถูกหวยอยากถูกเลขที่บอกตอนนั้นนะไอ้
ค่ะ
อืมครับ
สามเก้าห้าอะไรประมาณนั้นนะอืม
ครับครับปู่ครับ ก็คือวันนั้นแอดมินก็ได้ยินเหมือนกัน
อืม
นะครับ ปู่ท่านบอกว่าขอไว้สามวันเครื่องเส้น
อืมห้ามแตะต้องห้ามโยกย้าย
ครับ ครับผม ครับ ก็คือมีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยไม่ไม่รู้เนาะลูกศิษย์ลูกหานะครับไม่รู้
จ้ะนะก็ไม่รู้
นะครับ ก็เลยมารับหยิบอยู่ที่ก็หยิบไปรับประทานเลย
ถูกต้องจ้ะ
ครับผม
คิดว่ามาถึงก็ลาได้มั้งลาเอาแล้วก็หยิบเอาไปกินเลยรับประทานเลย
ครับผม ก็เลยอาจจะทำให้ปู่ท่านโกรธหรือเปล่าครับอาจารย์
ถูกต้องมันทั้งมันก่อนที่ประมาณนั้นเลยท่านทำให้เรื่องมันคลาดเคลื่อนอะไรประมาณนั้นได้มันประมาณนั้น
ครับ
อืม
เหมือนว่าเราไม่เคารพไม่ศรัทธานะประมาณถ้าเราลบหลู่เขา
ค่ะ
ครับ
แต่โดยที่ลูกศิษย์เขาไม่รู้นะ
เหมือน
อืมครับ
เราก็ไม่ถือสาหรอกค่อยว่ากันใหม่งวดนี้ก็แล้วกันนะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็คืองวดนี้ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวให้กับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืมต้อง
นะครับ ครับ แล้วพ่อ
แล้วก็จะทำพิธีตอนกลางคืน แล้วก็เงียบกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะ
อืมถูกต้องอืมจะทำตอนเย็นตอนประมาณหกโมงเย็นก็แล้วกันนะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ทำเงียบๆหน่อยไม่มีผู้คนเนาะอืมแล้วใกล้วันหวยออกด้วยเอาวันที่สามสิบก็แล้วกันสามสิบตอนเย็น
ครับ ครับ
โอเคเนาะน้องนิวประมาณนั้นอืม
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็ก็เลยแบบอาจารย์กับอาจารย์แม่เตียวเนี่ยก็เลยคุยกันเอาไว้ว่านะครับ ขอแบบเงียบๆรอบนี้เพราะว่ารอบนั้นอีกคนเยอะเนาะอาจารย์เนาะ
อืมจ้ะ ถูกต้อง
อืมค่ะ
คนเยอะเด็กก็เยอะด้วยร้องเจียวเจ้าเจ้านะ
อืม ครับผม ก็เลยสมาธินี่อาจของอาจารย์แม่ท่านอาจจะไม่มีเนาะ
มัน
ค่ะ
มันหลุด
ก็เลยว่า
เสียงดังเนาะ
บ้างแตกบ้างนะ
อืม ครับทั้ง
<laughs> เสียงรบกวนเยอะ
ค่ะ
ครับผม ก็เลยว่างวดนี้จะทำแบบตอนหัวค่ำสักหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ประมาณนั้น ถูกต้องจ้ะ
นะครับ ก็คือจะอัญเชิญท่านมาสื่อสารเหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องจ้ะก็ท่านลงมาประทับแล้วก็ขอแนวทาง
อืม ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ครับ ก็
เผื่อเข้า สาม ตัวตรง ๆ เนาะ จะได้
อืม
ไอ้ อัญเชิญปู่มาอีกองค์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ถูกต้องจ้ะ
ครับผม เพราะว่าอาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่นี่ตั้งใจจะอัญเชิญปู่ท่านองค์ย่ามาอีกองค์หนึ่งเนาะ
ถูกต้องจ้ะ
ค่ะ
อืม ครับ คือเหมือนเป็นการบนบานหรือว่าขอท่านเอาไว้ว่าถ้า
ขอท่านเอาไว้ถ้าได้นะเอาสามตัวตรงนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นกี่บาทก็ช่างได้บาทหนึ่งก็ไปเอามา
อืม ครับผม
<laughs> ได้จำตัวแล้ว
เอ่อ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของอาจารย์นะครับ
ค่ะ
อืม แล้วก็วันนี้มาตามเกี่ยวกับนิมิตฝันของอาจารย์เนาะ เพราะว่าหลังจากที่เลขออกมา
อืม
สองวันอาจารย์ฝันดีใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องป่ะอืม
อืม มัน มันใน ในนิมิตฝันของอาจารย์นี่ลักษณะเป็นยังไงครับอาจารย์
เป็นการลักษณะเมื่อเราซื้อหวยแหละแล้วไปตามหาเลขที่ออกว่างวดนี้จะออกเลขอะไรประมาณนี้นะอืม
ครับ
ค่ะ
เราก็เดินหาเดินหาไปก็ไปเห็นในกระดาษเขาเขียนไว้ว่าแปดเก้าสองเขาบอกว่าเลขตัวนี้แล้วออก
อ๋อ
อืมบอกว่านี่เจอเลขจะออกแล้วแค่นั้นแหละความฝันเป็นแบบนี้ลูก
อ๋อ
อืม
ประมาณนี้
อาจารย์เป็นคนพูดใช่ไหมคะว่าเจอแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะแต่เลขมันอยู่ในสมุดเหมือนเราเขียนไว้ในหนังสือนี้ลูกเราไป
ครับ
ค่ะ
ค้นหาก็บอกว่านี่เจอแล้วเลขตัวนี้นะออกตัวนี้นะอืมบอกว่าแปดเก้าสองนี่แหละประมาณนี้แหละลูก
อ๋อ อืม ประมาณว่าเลขตัวนี้
อืมความฝันก็ แค่นั้นแหละแล้วก็ตื่น
ครับ
ไม่ฝันอะไรมากมายหรอก
อืม ประมาณว่าเลขตัวนี้จะออกใช่ไหมอาจารย์
อืมก็บอกว่าเลขตัวนี้แล้วออกก็บอกอย่างนี้อืม
อืม
ในฝันนะในนิมิตฝันนะ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่ในวันที่หนึ่งไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่า
ผม มันจะออก
ก็
ค่ะ
ตามที่ในฝันหรือเปล่าเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละลูก
แล้วตัวหนังสือนี่เป็นสีอะไรคะในความฝันคะ
อืม
แต่ในฝันตัวหนังสือเป็นสีดำหรือมันไม่ได้ออกมาเป็นสีแดงอืม
อืม ครับ
อืม
แปดเก้าสอง
เป็นตัวทึบ
ครับ
ค่ะ
อืมเป็นตัวทึบนะลูกเป็นตัวใหญ่ๆเป็นตัวทึบตัวใหญ่อืมอืมมันไม่ได้ออกมาเป็นสีแดงหรอก
ครับ ครับ
ที่อาจารย์เคยฝันถูกก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงนะลูกสีดำก็ออกเหมือนกันบางครั้งก็ฝันเขามาบอกอย่างนี้ได้ยินในหูบอกว่าเขาเรียกออกแล้วมันเราคุยกันอย่างนี้ลูก
ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นแหละที่เคยถูกถูกมาแต่คราวก่อนนะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คือทุกครั้งที่อาจารย์เคยมีโชคมีลาภมา หรือว่าเคยถูกแนวทางตัวเลขมาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องหนังสือนี่แดงเนาะ
ถูกต้องจ้ะไม่จำเป็นต้องแดง
ครับ บางทีก็ในลักษณะเข้ามากระซิบบอกมั่ง เขาเขียนให้มั่ง อย่างงี้เนาะอาจารย์เนาะ
อ่าได้ยินเขาคุยกันบ้างบอกตะโกนบอกบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นลูก
ครับผม
อืมมันมีหลายแนวที่เขามาบอกเรา
อืม ครับ
ในหลายลักษณะแล้วเขาจะสื่อให้เรารู้
ครับ อืม ครับ ประมาณว่าที่อาจารย์ไปเห็นมาตอนในนิมิตฝันเนี่ย ประมาณว่าเลขตัวนี้มันจะออก อย่างงี้เนาะ
ถูกต้องจ้ะ
ครับ อาจารย์เห็นตัวเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
เห็นตัวเดียวลูกขอให้ตัวเดียว
อ๋อ
มันแค่นั้นเดียวลูก
ครับ
อืม
แปดเก้าสองไม่
หรือ
อืม
แน่นะ
ใครอยากไปกลับหัวเป็นแปดหกสองก็ได้เนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละถูกต้องลูก
อืมครับ
แล้วแต่นักเสี่ยงนะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยนเป็น สาม เป็น แปด ก็ได้เดะ เพราะมันตัวเดียวกันเนาะอาจารย์
อืม จ้ะ
ค่ะ
อืมความเป็นแนวทางนะไปเลือกเอาเองก็แล้วกัน
อืมครับผม เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอานะครับ ส่วนใหญ่เลขจะออกคล้าย ๆ ประมาณนี้แหละ เลขจะออกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
เหมือนของอาจารย์แม่เนาะ
อืมกลับไปกลับมา
ห้ากับสอง
นั่นแหละ
ตัวเดียวกัน
ถูกต้องจ้ะ
นะครับ เปลี่ยน ห้า เป็น สอง นี่ถูก สอง สองสาม
อืม
ตัวตรง ๆ เลยเนาะอาจารย์เนาะ
เมื่อก่อนบอก ให้เขาในไลน์บอกว่าไอ้นั่นแหละสามเก้าห้ากับสามศูนย์ก็ยังไปกลับถูกหกศูนย์ตัวไหนก็ไม่รู้เขาดึงลง <laughs> ยอดเกียนเรียงกันบนล่างก็ดึงลง
อืมครับ ครับ
อืมเอามา
ครับ
คนที่เขาจะได้คนก็มีดวง
ครับ
ดึงหกลงมาประกอบศูนย์เฮ้ย
อืม ครับประกอบกับอาจารย์แม่นี่บอกไว้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม นั่นแหละ
เกี่ยวกับเลข
หกเก้าอะไรเนี่ยเก้ากลับเป็นหก
ครับ เก้ากับเป็นหกนะครับ
นี่เขาไปจี้ยังไงหรอกพวกนักเล่นนะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เล่นเหมือนกันแต่เล่นน้อยๆเล่นไม่เยอะ
ครับ ก็คือเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับดวงกับบุญด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องช่วงโอกาสบุญวาสนาเราเปิดช่วงเราเปิดดวงเราเปิดประมาณนั้นลูก
ครับ
ดวงเราเปิดจับอะไรมันก็ถูกลูก ถ้าดวงเราไม่เปิดมันก็เฉียดไปเฉียดมาลูกบางคนเห็นไหมซื้อเฉียดบนเฉียดล่างเฉียดตัวหนึ่ง
อืม ครับ ครับ มันสุยไปสุยมาเนาะอาจารย์เนาะ
อืมประมาณนั้นแหละ
ครับ บางทีอาจจะเกี่ยวกับบุญของเราก็ได้นะครับผม
นั่นแหละ
แล้วก็ถ้าใครอยากนะครับติดต่ออาจารย์เกี่ยวกับ
จ้ะ
การงานนะครับผม
อืม
หรือเป็นน้ำมันพรายเนาะ เป็น เป็นน้ำมัน
น้ำมันเสน่ห์ไม่ใช่น้ำมันพรายนะ
น้ำมันเสน่ห์เนาะ
<laughs> เดี๋ยวก็บอกน้ำมัน
น้ำมัน
ค่ะ
พราย
น้ำมันเสน่ห์นะครับ
แบบว่าช่วยค้าขายดีอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
อืมค้าขายดีนั่นแหละ
เออครับน้ำมันเสน่ห์นะครับแล้วก็ไอ้สีสีปากใช่ไหมครับ
การค้าขายอืม นั่นแหละ
สีผึ้งเนาะค่ะเนาะ
สีผึ้งเออ
สีพึ่งสีพึ่ง
สีผึ้ง
ไปยายแอดมินพูดงงหมดเลย
ก็ อันนี้จะเป็นเสริมแบบว่าเมตตามหานิยมอย่างนี้นะคะเนาะ
ถูกต้องเป็นเมตตามหานิยม
ค่ะ
มหาเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยม
ครับ
น้ำมันก็เป็นน้ำมันเสน่ห์เป็นน้ำมันเมตตาแล้วประมาณนั้น
ครับ
ไปเจิมที่ร้านพระพรหมร้านผู้ขายของไม่ได้อะไรนั้นพวกทำงาน
ครับ
ไปธุระกงธุรกิจไปเจรจาการค้าขายอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ติดต่อการงาน
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเรื่องการงานใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องจ้ะ
อืม ครับเนาะ
ทำงานกลางวันกลางคืนพวกไปหา
ครับ
ส่งไปหาฝรั่งบ้างอะไรประมาณนั้น
ครับผม เหมือนแบบพูดดีคนก็อยากซื้อคนอยากร่วมงานด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ
อืม ครับ
แล้วก็ติดต่อทางเบอร์อาจารย์ได้เลยใช่ไหมคะ
เนาะ อืมครับ
ติดต่อทางเบอร์อาจารย์ได้เลยจ้ะ
ค่ะ
ครับ เผื่อใครสนใจเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อยากจะบูชานะครับ ของดีจากอาจารย์ก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรอาจารย์ได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าอาจารย์ของที่อาจารย์ทำไว้นี่คือปลุกเสกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอาจารย์
เรียบร้อยจ้ะถูกเจกไปเรียบร้อยกำกับไว้ให้เรียบร้อยลูก
อืม ครับ ครับผม
เหมือนวันนั้นเราสัมภาษณ์พี่โบ๊ทเนาะ
อืม อืม
จากที่
อืม
คือชีวิตก็แย่เนาะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
จ้ะ
ครับ
มันจะดีขึ้นเรื่อยๆลูกแต่มันไม่ก้าวกระโดดบางคนก็ดีนะ
ค่ะ
ครับ
อืมเมื่อที่ไม่ไอ้นั่นลูกศิษย์ที่ไปเมืองนอกก็บอกไปอาทิตย์หนึ่งก็ได้แสนแสนสี่ต่ออาทิตย์นะ
อ๋อครับ
ค่ะ
กลับมาแฟนซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตามกลับไปอีก
ครับ
มันก็แล้วแต่บุคคลที่ใช้นะบางคนก็ใช้ได้ดีนะบางคนนี่อยู่ที่บุญวาสนาเหมือนกันหลงว่าแหละ
อืมครับ ครับผม
บางคนก็สมพงษ์กับอาจารย์บางคนก็ไม่สมพงษ์นะแต่บางคนที่สมพงษ์เขาใช้แล้วจะได้ดีรุ่งเรืองไวเจริญไว
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือแต่ว่าก็เห็น หลายคนเหมือนกันเนาะที่ว่าได้นำของอาจารย์ไปใช้แล้วเห็นผลแล้วก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ต้อง ดูแต่เด็กน้อยที่โคราชที่มาวันไหว้ครูเนาะมามีอะไรตัวเปล่าคนนี้ได้ถือทองห้าบาทแล้วอันนี้ออกจอโทรทัศน์จอใหญ่คนคนนี้อีกแล้ว
อื
ตัวที่เท่าไหร่แป๊บเดียวเอง
ม ครับ
ค่ะ
คนที่เขานั่นดวงดีนะแป๊บนึง
ครับ
การค้าขายก็ทำอะไรตำส้มตำขายพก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 แค่นั้นกับสองคนสามีภรรยา
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
จากวันที่เท่าไหร่สิบพฤษภามาตรงนี้
ครับ
ได้ทองห้าบาทได้อะไรอีกเยอะแยะ
อืมครับ
แล้วก็
ก็คือมีลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยก็คือเลื่อมใสทางด้านนี้เนาะก็คือว่าได้นำของดีกับอาจารย์ไปแล้วไปประกอบการค้าขายนี่แล้วมันประสบความสำเร็จก็
จ้ะ
ค่ะ
เลยแบบนับถืออาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ต้องจ้ะ
อืม
จ้ะอืม
นะครับของพี่โบ๊ทนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ค่ะ
นะครับ
จ้ะ
ก็เป็นลูกศิษย์คนแรกๆของอาจารย์เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องจ้ะ
นะครับแต่ก็ยังมีหลายคนเนาะอาจารย์เนาะที่ว่าแบบไป
หลายคน ที่ฉะเชิงเทราก็มี ไปตรงนั้นก็เลิกจากสามีไม่มีอะไรแล้วมาหาอาจารย์ให้ทำเรื่องแฟนเรื่องแฟนอะไรกลับมาบอกว่ามันต้องเอาละหาผัวใหม่ไปเลิกมันก็ไม่ยอมมาทำทำนะ อันนี้ก็ให้ไปหาใหม่เอาใหม่ไปมันเอาของไปใช้ก็ได้ผัวใหม่พวกนี้ก็รวยจะเปิดร้านอาหารได้สองสามร้านแล้วสองร้านแล้ว
อื
อืม
มครับครับแต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องทำให้คนมารักอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ทำเนาะ
แป๊บเดียว จ้ะ
ครับเพราะมันมันไม่ดีใช่ไหมอาจารย์
นี่ไม่ทำ นั่นแหละ
อืม แต่ว่าถ้า
ยกเว้นว่าเป็นสามีภรรยาทำได้บางทีสามีภรรยาผัวนายเมียหนีอะไรประมาณนี้นะผัวหนีอะไรประมาณนี้อืม
ครับ ครับ
ช่วยเสริมได้เป็นความเชื่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อบอกว่าทุกวันนี้ยังมีจริงเหรอมันก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วแต่บุญวาสนาทั้งหมดบุญจากกันมันก็ไม่ได้เจอกันนะเนาะ
ครับผม
เราไปฟื้นโชคชะตามากมาย
อ๋อ ก็
อืม
ต้อง ต้องดูด้วยเนาะว่า เขาหมดวาสนาต่อกันหรือยังงี้เนาะค่ะเนาะ
ถูกต้องจ้ะต้องเช็คดวงด้วยว่าดวงวันเดือนปีเกิดเขาสมพงษ์กันไหมอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรประมาณนั้นอืมประมาณนั้น
อืม ครับ ครับผม
ถ้าดวงไม่สมพงษ์กันอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องมาทำให้ทำไปก็เสียเวลาเปล่าๆเสียทั้งเงินไอ้ เอฟ ซี ที่มาทำด้วยทั้งลูกศิษย์มา
ครับ
ค่ะ
ทำด้วย อาจารย์ก็จะแนะนำงั้นบางคนก็บอกว่าไม่ต้องมาทำหรอกเก็บตังค์ไว้ให้ลูกหลานซื้อขนมกินไป
ครับผม อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็เลิกเลิกกันไป
ครับผม
บุญวาสนาหมดแค่นั้นเองอืม
ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคนด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องจ้ะ
นะครับผม
ต้องเช็คดวงเขาก่อนให้เรียบร้อยตรวจดวงชะตาประมาณนั้นลูก
ครับผมแต่ว่าถ้าอยากทำเพื่อความสบายใจอันนี้ก็ไม่มีใครขัดเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องอันนั้นแล้วแต่ความสมัครใจความศรัทธาของตัวเรา
ครับผม ครับ ครับขึ้น
บางคนก็มาบังคับให้ทำเหมือนกันบอกไม่ต้องทำก็บังคับให้ทำอยู่นั่นแหละเหมือนกันมันมีนะลูก
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
เนาะ
มีหลายแนว
ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่
บางคนบอกว่าเลิกเถอะ เลิกได้ไงหนูรักเขาหนูรักเขาอยู่นั่นแหละไปรักอะไรมากมาย
อืมครับ ครับผม เนาะก็คือของพวกนี้มันก็เป็นแบบที่พึ่งทางใจเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจบางคนมันหาที่ยึดเหนี่ยวไม่ได้เวลามันนั้น
อืมครับผม ครับผม
อาศัยทางนี้ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับแต่ว่าถามถึงความสำเร็จเนี่ยที่อาจารย์ทำให้เนี่ยก็สำเร็จมาแล้วหลายคนเหมือนกัน
ถูกต้องจ้ะมันก็สำเร็จหลายคน
อืม
ก็มีหลายคนที่ไม่สำเร็จเหมือนกันนะลูก
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ ครับ ก็คือที่มาประสบความสำเร็จกับอาจารย์น่ะไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภอย่างเดียว
ถูกต้องจ้ะ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน
งานเนาะ
การงาน
นะครับเรื่องสุขภาพงี้ก็เคยมีเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้อง จ้ะสุขภาพโอเคมีจ้ะบางคนที่เคย
อืม
ค้าขายเนาะ
เดินไม่ไหวอะไรก็เดินไหวได้ก็เคยมีลูกเมื่อก่อนก็
ครับ
ที่แม่เตียวเคยเล่าให้ฟังนะต้องเข็นรถเข็นมาอะไรประมาณนั้นนะ
อืมครับ
ค่ะ
อ๋อยังไงก็ของอาจารย์นะครับผมให้เป็นแนวทางแปดเก้าหนึ่งตัวเดียวใช่ไหมอาจารย์
แปดเก้าสองลูก
โอ้แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
จะ
<chuckles>
จะแปลงไงแล้วแปลงเป็นแปดเก้าหนึ่งแล้ว
แอดมินหลุดปากแล้ว <chuckles>
เอ อมันลูกปากแล้วมันบอกหวยแล้วเด้อ
ครับ
เอฟซีทั้งหลาย
<chuckles> ครับแล้วแล้วอาจารย์มีเลขตัวอื่นอีกไหมครับนอกจากแปดเก้าสอง
ค่ะ
อืมที่อาจารย์รักอาจารย์ว่าจะเล่นหกหนึ่งนี่หมดเนี่ยอาจารย์รักหกหนึ่งนะ
อ๋อหกหนึ่ง
ใจนะ จากใจใจจะมันชอบนะอืม
อ๋อครับถึงว่าเอดมินพูดเก้าหนึ่งเมื่อกี้นี่
นั่นแหละ
<laughs> ครับหรือมันจะออกหกหนึ่งหรือเปล่าครับอาจารย์
ประมาณนั้นอาจารย์ก็สงสัยเหมือนกันแต่อาจารย์ชอบเรื่องนี้รักเรื่อง
อืม
ค่ะ
นี้นะอืม
ครับผม
อืม
หกหนึ่ง ก็กลับหัวเป็น เก้าหนึ่ง ได้นะคะ
ได้เหมือนกัน
อืม
ท่านผู้ชม
หรอกนะ
ครับ อืมแต่ว่าเลขเนี่ยอาจารย์ของงวดนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับแปดเก้าหนึ่งแล้วอาจารย์ทราบไหมครับที่ว่าเขียนไว้ให้นี่ใครเป็นคนเขียนครับอาจารย์
อันนี้ไม่รู้นะครับไม่ได้บอกว่าใครเขียนให้นะ
ครับ
เหมือนเราเดินไปเห็นนะน้องนิวมันเราเดินไปก็เห็นที่เขาเขียนวางไว้นะลูก
ครับ
มันนั้นโดยที่ไม่มีคนไม่ไม่เห็นคนเขียนหรอก
ครับ
เป็นหนังสือที่เขาเขียนเอาไว้นะเขียนเลขหลายเลขเป็นร้อยเลขแต่เราไปชี้เอาตัวเดียวนะลูกประมาณนั้นแต่เลขที่ หลายเลขนั้นมันทำให้เรามองไม่เห็นนะคือมันจะมองเห็นลางๆเดี๋ยวเลขแต่เราเห็นมันเป็นตัวเดียวคือชัดตัวเดียวอยู่แปดเก้าสองเนี่ยแหละลูก
ครับ ครับ
อืม
อ๋อแปดเก้าสองยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ถูกต้องต้องพิจารณาก่อนเด้อลูกเด้ออืมดูช่องน้องนิวไว้เยอะๆหลายๆอาจารย์เอาไปเปรียบเทียบกันดูนะลูก
ครับผม ครับ
ว่าตัวไหนมันเข้ากันนะอืม
ครับผมครับยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับสวัสดีค
ขอบคุณครับผม
ะ
รับโชคดีโชคดี
นะครับเป็นแนวทางของอาจารย์สงัดนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เนาะยังไงก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางของอาจารย์นะครับเองก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ